สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายเล็กก็มาอยู่สมุทรปราการแล้วนะคะ เลยตอนนี้ก็ กำลังว่าจะออกไปตลาดเนาะดู มาถ่ายบรรยากาศก่อนนะคะ ดูสิคะ แดดดีดีเนาะโอ้ยร้อนร้อนร้อนมากเลยค่ะพี่น้อง ฝนทำท่าจะตกก็ไม่ตกเนาะ แต่ไอ้นี่ ขี่รถก็ต้องผ่านคลองประมาณนี้นะคะ ผ่านคลองค่ะ เออ นี่นะคะเป็นเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้าน อยู่ตอนนี้ยายเล็กก็อยู่แถว อยู่สมุทรปราการแถว กิ่งแก้วนะคะตอนก็อยู่ อยู่ คลองค่ะดูสิคะ แดดแรงแค่ไหนนี่ขนาด ขนาดผักบุ้งอยู่ในน้ำนะคะมันยังเหี่ยวเนาะ ดูสิคะเขาร้อนเนาะ ดู ไม่มีลมเลยนะคะพี่น้อง เด็ก โอ้ในคลองเนี่ยก็ป่าเยอะเลยนะคะ ป่าเยอะมาก ป่าเยอะมากค่ะ โอ้ย เอา เอาขาตั้งมาแต่ แต่ก็ไม่ได้ใส่เนาะ นี่นะคะ นี่ขี่รถลอดคลองประมาณนี้นะคะ ก็คลองนะคะ นี่นะคะบรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ในร่มก่อนนะคะ ก็ไปประมาณนี้ค่ะไปใกล้ๆตรงนี้แต่ก็มองไปทางนู้นนู่นบางนาตราดนะคะ แล้วก็ข้างๆใกล้ตรงนี้ตรงนี้เอง นี่ มองตรงนี้เองไม่ใกล้แมคโครแมคโครนะคะไปทางนู้นก็ โฮมโปรค่ะแต่ก็เราก็ต้องอ้อมไปฝั่งนู้นนะคะ อ้อมไปจ้า